จื่อนายสวัสดิ์ พุทธวงศ์นะครับเนาะอยู่บ้านปะอ้อ ตำบลแม่ยาวหมู่5ตำบลแม่ยาวนะครับเนาะ ครับตั้งแต่ผมเนาะ ก่อนนี้ผมเป็นภูมิแพ้จะนอนนะครับตอนลำบากนะครับเนาะ นอนแต่ละครั้งนี่มันต้อง นั่งตั้งนะครับเมื่อคืนถ้าว่าอากาศนะครับแล้วถ้าอากาศเป็น ระบบรถมืดนี่นะจะนอนมาได้เลย นะครับนอนมาได้เลยแล้วก็ ไอ้ครับไอ้ตลอดอะที่ว่าผมเป็นภูมิแพ้แล้วก็เป็นตั้งแต่ ประมาณ20 ปีครับแล้วมาปะยาตัวนี้รู้สึกว่า มันก็ถูกกับโรคแล้วนะก็ อาการดีขึ้นมานักกันเนาะ ครับ
ขอบคุณครับผม